เกลือเป็นต่อแทคภรัณยูใบ้ช็อกคนรู้จักกันทั้งประเทศ หลังอาจารย์ติณห์แฉพระดังไหวตัวเตรียมเผ่นต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่สะเทือนวงการพระสงฆ์อีกค่ะ เมื่อทางด้านของอาจารย์ติณห์โพรักษานะคะ นักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากร อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลที่หลายคนนั้นเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ติณห์มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการตรวจสอบวงการสงฆ์ค่ะ และผู้มีอิทธิพลต่างๆนะคะ ซึ่งอาจารย์ติณห์เองเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ โดยมีการกล่าวเตือนว่าพระบางรูปเนี่ยกำลังเตรียมหลบหนี แล้วก็ทำลายหลักฐาน เพราะมีการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้สังคมเนี่ยผิดหวัง โดยเมื่อ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ตฤณเองค่ะ มีการออกมาโพสต์เปิดประเด็นเรื่องนี้นะคะ มีการทิ้งบอมเอาไว้ มีการระบุข้อความว่า พระบางรูปเริ่มไหวตัวทันคล้ายจะหนีและทำลายหลักฐาน หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องไปแล้วจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังนะครับ ต่อมาอาจารย์ติณห์มีการโพสต์นะคะว่ากว่าจะมาเป็นอาจารย์ได้ผมต้องผ่านการทดสอบหลายอย่างมาก และต้องรู้จริงในสิ่งที่พูด ผมว่ามันคืออาชีพที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงพอสมควร ไม่ใช่ใครก็จะมาเป็นได้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ชาวโซเชียลนะคะที่ที่กำลังตั้งข้อสงสัยนะคะว่าอาจารย์ติณห์นั้นเนี่ยโพสต์หมายถึงใครกันแน่ และเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะล่าสุดต้องบอกว่าทางด้านคุณเกลือเป็นต่อหรือว่าคุณกิติเชี่ยววงกุล และก็คุณแทค ภรัณยูนะคะนักแสดงดังค่ะ ล่าสุดมีการออกมาใบ้ช็อกว่ารู้จักกันทั้งประเทศ หลังอาจารย์ติณห์เนี่ยแฉพระดังไหวตัวเตรียมเพ่นซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าทั้งคู่ค่ะมีการขึ้นไลฟ์สดร่วมกันนะคะ แล้วก็มีการกล่าวถึงประเด็นพระสงฆ์ในภาคเหนือค่ะ โดยมีการกล่าวถึงโพสต์ของอาจารย์ติณห์ที่มีการระบุว่าพระบางรูปในภาคเหนือเนี่ยเริ่มไหวตัวทัน แล้วก็พยายามทำลายหลักฐานและก็หลบหนี เนื่องจากการตรวจสอบเรื่องการสะสมทรัพย์สิน แต่ก็มีการพูดถึงว่าอาจจะมีพระดังหลายรูปค่ะ ที่กำลังถูกจับตา และก็อาจจะโดนเปิดเผยเป็นรายต่อไป รวมไปถึงพระที่คนในวงการบันเทิงเนี่ยให้ความเคารพนับถือ ก่อนมีการย้ำเตือนว่าพระภิกษุเนี่ยไม่สามารถสะสมเงินส่วนตัวไว้ได้ หากมีปัจจัยถวายควรเก็บไว้ที่ไวยาวัจกร หรือคนสนิทเพื่อใช้ในกิจของสงฆ์หรือเมื่อพระท่านเนี่ยต้องการ โดยที่มีการร้องขออย่างเหมาะสม ทั้งนี้ก็ยังมีการกล่าวตั้งข้อสังเกตว่าตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้แสดงปาฏิหาริย์แม้ว่าผู้มีอภินิหารเนี่ยอาจมีอยู่จริงสำหรับความเสี่ยงของการแสวงหาผลประโยชน์ เมื่อมีความคลุมเครือในเรื่องอภินิหาร อาจจะมีผู้ใช้ช่องทางนี้เนี่ยแสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อและความศรัทธาของผู้คน ซึ่งหลังจากประเด็นนี้นะคะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นค่ะ ทางด้านคุณเกลือมีการพูดในไลฟ์สดกับคุณแทคนะคะ โดยคุณเกลือค่ะมีการกล่าวช่วงหนึ่งว่า นี่ล่าสุดเนี่ยเห็นอาจารย์ตินโพสต์ไหมบอกว่าแหมมีพระหลายองค์เลยนะครับเหมือนจะรู้ตัวพยายามจะแบบทำลายหลักฐานหวังว่าคงจะไม่ช่วยกันปกปิดหลักฐานนะครับอะไรอย่างนี้ซึ่งด้านคุณแทคมีการพูดเสริมมาว่าแล้ววันนี้เนี่ยผมได้ไปเจออาจารย์เนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเนี่ยมีความลับเยอะเหมือนกันเขาบอกเลยว่าใครเนี่ยจะโดนเป็นรายต่อไปใครแบบว่าจะเข้าไม่เข้าเออแล้วก็มีอาจารย์ที่เราเนี่ยเคยพูดถึงบนเครื่องก็ส่อแววเหมือนกันแล้วก็คนที่เปิดในภาคเหนือเนี่ยถ้าเขาเปิดมานะพี่เกลือวัดพระบาทน้ำพุหรือลพบุรีเนี่ยเล็กน้อยเลยซึ่งคุณเกลือนะคะก็บอกว่าไม่นะไม่นะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีในใจถ้ามึงพูดไปอย่างนี้เนี่ยกูก็มีในใจนะแทคกูมีในใจขณะที่คุณแทคนะคะก็มีการพูดสวนขึ้นมานะคะว่าไอ้ที่ไร่เยอะๆเนี่ยไม่ใช่คนนั้นเนี่ยเขาไม่มีตังค์ผมเนี่ยสืบมาแล้วคนนั้นเขาไม่มีตังค์เขามีแต่พื้นที่แต่มีอีกมีอีกที่แบบว่ามีลุ้นแบบที่ลุ้นเลยแล้วก็ไม่รู้ไปใช้อะไรคือแบบว่ามีเยอะมากก่อนช่วงนึงนะคะคุณแทคค่ะมีการเปิดคำใบ้กลางไลฟ์สดนะคะโดยคุณแทคค่ะมีการหายไปจากไลฟ์สดนะคะโดยที่ไปส่งข้อความให้คุณเกลือนะคะขณะที่ไลฟ์สดไปด้วยซึ่งทำเอาคุณเกลือนะคะถึงกับร้องช็อกออกมาเลยค่ะซึ่งคุณเกลือนะคะมีการพูดว่าอ่ะคนนี้ผมพูดเลยผมบอกเลยดังทุกคนเนี่ยรู้จักแน่นอนอันนี้เนี่ยถ้าเปิดคนนี้นะถ้าเปิดคนนี้ฮือฮาเพราะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยไปกราบหลายคนซึ่งหนึ่งในนั้นคือกิติซึ่งช่วงนึงนะคะคุณเกลือก็เอานิ้วค่ะชี้มาที่ใบหน้าตัวเองแล้วบอกว่าตนเองเนี่ยก็เคยกราบมาแล้วก่อนคุณแทคแล้วก็คุณเกลือมีการพูดนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็แค่สันนิษฐานไว้เฉยๆสันนิษฐานไว้เฉยๆเท่านั้นไม่ได้แปลว่าท่านเนี่ยมีความผิดซึ่งงานนี้นะคะที่ทั้งคู่มีการพูดเอาไว้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะจะได้เบาะแสหรือว่าคำใบ้อะไรเพิ่มเติมอย่างไรนะคะไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
พระที่เหนือ พระที่เหนือ
นี่ล่าสุดเห็นอาจารย์ตินโพสต์ไหม บอกว่าแม้มีพระหลายองค์เลยนะครับเหมือนจะรู้ตัวพยายามจะแบบทำลายหลักฐานหวังว่าทาง อะไรอ่ะ คงจะไม่ช่วยกันปกปิดหลักฐานนะครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะ
เออ
หาดิของอาจารย์ตฤณนะอาจารย์ตฤณนะ
แล้ววันนี้ผมไปเจออาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยพี่เกลือ
เหรอ
โอ้โห
ทำไม
เขาเขามีความลับเยอะเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออเขาบอกผมเลยว่าว่าใครจะโดนเป็นรายต่อไปใครแบบว่าจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
จริงเหรอ
เออ แล้วมีอาจารย์อาจารย์ที่เราเคยพูดใน ในบนเครื่องอ่ะอันนั้นก็ส่อแววเหมือนกัน
อืม
แล้วที่คนเปิดใน ภาคเหนือเนี่ย ถ้าเขาเปิดมานะพี่เกลือ วัดนบัตรพูดหรือลพบุรีเล็กน้อยเลยนะ
เฮ้ย
เออ
ไม่นะ
จริงๆ
ไม่นะ เชื่อว่าหลายคนมีในใจนะ
จริงๆ
ถ้ามึงพูดแบบนี้กูก็มีในใจนะแทคกูก็มีในใจนะ
แต่ อ่า แต่ที่เป็นไร่เยอะๆไม่ใช่
เหรอ
คนนั้นเขาไม่มีตังค์ผมผมสืบมาแล้ว คนนั้นเขาเขาไม่มีตังค์เขามีแต่พื้นที่
อ๋อเหรอ
ผมก็มีแต่มีอีกมีอีกที่แบบ มีแบบล้นอะล้นที่แบบล้นเลย แล้วไม่รู้ไปใช้อะไรคือแบบมีเยอะมากอะ
หืม
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งใน <laughs> ในไลน์
<laughs> มึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วไอ้แจ็ค นี่เนี่ยมันมันมันค้างแล้วแสดงว่ามันกำลังพิมพ์อยู่ทุกคน มันกำลังพิมพ์มันส่งคำใบ้มาอีกแล้ว
ที่ผมพูดจริงไหม อ่ะคนนั้นจริงไหม
เอ
อันนี้เขาแค่
้ย อ่ะคนเนี้ย
อ่ะ อ่ะคนเนี้ยอ่ะผมผมพูดเลยอ่ะ
บอกเลย ดัง
หนัก
ดัง ทุกคนรู้จักแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
อันนี้นะถ้าถ้าเปิดคนนี้นะถ้าเปิดคนนี้นะ
จ้ะ
ฮือฮา
ฮือฮา ฮือฮาเลย
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงก็ไปกราบหลายคน
ถูก
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกลือกิติก็เคยกราบมาแล้ว
เหรออันอันนี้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 เขาแค่แค่
เออ เป็นคนแรกนะคนบนหัวนะคนข้างบนนะ
แค่แค่สันนิษฐานไว้เฉยแค่สันนิษฐานไว้เฉย แค่สันนิษฐานไว้เฉย
แต่แต่ท่านก็แค่อยู่ในสันนิษฐานก็ยังไม่ได้แปลว่าท่านมีความผิดนะ
ใช่ใช่แค่แค่สันนิษฐานไว้เฉย
อืม
นั่นแหละ
เอออ้าวอ้าวต้องต้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
มันคิดว่ากูเป็นบอท
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอ ไม่แล้วยังไงอ่ะ แค่สงสงสัยว่าท่านมีเงินเก็บเยอะแค่นี้เหรอ
ก็คือเหมือน หลายๆอย่างอะพี่หลายๆอย่างใช้คำว่าหลายๆอย่างหลาย
มี ผิดแปลกๆใช่ไหม
หลายๆอย่างหลายๆอย่าง
ไม่เอานะเอานะส่วนหนึ่งคือจริงๆแล้ว พระภิกษุก็สะสมเงินไม่ได้ใช่ไหม
หึ
ถ้าเป็นพระเป็นสมณะ
ไม่ถ้าถ้าสมถ้าสมมติคืออย่างนี้พี่ เวลาผมไปทำบุญเนี่ย ผมจะทำบุญอย่างนี้พี่เหมือนที่เขาบอกอ่ะเหมือนเหมือนที่พี่เว็บบอกอ่ะ
เออ
อันเนี้ย ให้วัดนะ
อ่า
อันเนี้ยผมให้ท่านนะ
อ่า
อ่ะ
คือให้ให้ใช้ส่วนตัวอันนี้เงินทำบุญ
ใช่ใช่ เพราะยังไงผมพูดเลยว่ายังไง พระหรือใครมันก็ต้องมีใช้ส่วนตัวกันบ้างเอาตรงๆ
ก็ต้องมีก็ต้องมี
ถูกต้อง ค่านู่นค่านี่
ไม่แต่มีเอาเอาเอาตามหลักจริงๆคือท่านเนี่ยเก็บเงินไม่ได้ต้องเก็บไปที่ไวยาวัจกรใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ไหมเขาเรียกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ไวยไวยาวัจกร
แล้วก็คือเหมือนคนสนิทอ่ะพูดง่ายๆคือคนสนิทอ่ะ
ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเก็บเงินไว้กับกับคนสนิทก็คือให้ท่านสะสมไม่ได้ก็เผื่อเป็นแบบว่าเผื่อบางทีท่านต้องการอะไรก็คือเป็นโยมอุปถากเนี่ยก็สามารถขอได้ถูกไหม
ใช่ ถูก ถูก
เฉพาะโยมอุปถากเนี่ยพระสามารถขอได้ก็บอกว่าเออต้องการสิ่งนี้ต้องการสิ่งนี้ก็คือลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพรักนะ
อืม
พระรูปใดรูปหนึ่งแล้วกลัวว่าท่านน่ะจะแบบเอ้ยเกิดท่านต้องการอะไรแล้วเราไม่อยู่ทำยังไงเอาเงินฝากไวยาวัจกรไว้ก็บอก
อืมเพราะเดี๋ยวนี้บอกตรงว่า
ให้ให้พระภิกษุสงฆ์สามารถบอกไวยาวัจกรได้
มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีบ้างเผื่อไปทำหน้าทูนทำหน้าที่ไปนู่นไปนี่อะพี่
เออแล้วแล้วถ้าเกิดว่าพอแบบถ้าพอพอแบบ
อืม
บางทีเนี่ยพอเก็บไว้เยอะๆอะ มันก็จะก็จะเริ่มเป็นที่แคลงใจสงสัยใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
อันเนี้ยที่เขาจะสงสัยแล้วก็ผู้วิเศษอีกหลายๆคนตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเกียนบิ๊กเกียนบิ๊กเกียนน่ารักมากผมชอบเอาผมไปแซวบิ๊กเกียน
จริงเหรอ
เออบิ๊กเกียนเป็นคนที่แบบมีอะไรอ่าแทคภรัณยูอีกแล้วโดนอีกแล้วเป็นคนที่น่ารักมากเราแซวกันไปแซวกันมา
ก็มึงก็ถ่ายรูปกับใครก็เป็นเรื่องทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยแล้วทุกวันนี้เชื่อไหมพอถ่ายที่เราโพสต์รูปกันเนี่ยทุกคนจะบอกว่าอย่าถ่ายกับแท็กอย่าถ่ายกับแท็กบอกอ๋อไม่เป็นไรครับถ้าตราบใดมีสาสามคนขึ้นไปถือว่าโอเค
เฮ้ยแต่ ไม่แต่ว่าคนที่เป็นข่าวที่บิ๊กเกียนลงอ่ะ ผมเคยอยากจะไปลองของเขาด้วยนะอยากจะไปหาเขาด้วยนะ
จริงเหรอมึงอยากอีกแล้วมึงนี่สายลองของเลย
ไอ้ที่ไปเนี่ยไม่ใช่อยากอยากไปลองของอย่างเดียวเลยอยากรู้ไงพี่อยากรู้อยากใส่ใจว่าของจริงหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าถามว่าผู้มีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมได้ไปคุยสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย
อืม
สมัยก่อนก็มีจริงนะพระพุทธเจ้าก็เคยสอนไว้ว่าผู้พิเศษอะไรมันมีจริงๆพี่
อืม
เออมันมีจริงๆใช่
ไม่ก็ถ้าตามพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ให้แสดงปาฏิหาริย์ไง
ใช่แต่ถามว่ามันมีไหมมันมีจริงๆอืมนั่น
อืม ก็เชื่อก็เชื่อผมก็ก็ไม่ได้ผมก็ไม่เถียงเรื่องนี้นะแต่เพียงแค่ว่าพอมามันในสายคือด้วยความที่
ใช่
อ่าเชื่อว่ามีจริงอ่ะแต่ว่าในเมื่อตราบใดที่มันยังพิสูจน์ไม่ได้มันจะสร้างความคลุมเครือไง
อืม
คือหมายถึงว่าพอมันมีความคลุมเครือเนี้ยมันก็จะมีคนหาผลประโยชน์เข้าใจไหมหาผลประโยชน์กับสิ่งนี้
ครับ อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยจิตใจเราพอเรามันหวั่นไหวอ่ะมันก็จะง่ายต่อการที่จะไปทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อ่ะ
อืม
ซึ่งบางทีมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงไง
อืม
พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าไม่ให้พระแสดงไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะใจคนน่ะก็จะไปทางสิ่งนี้
อืม
สุดท้ายหลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม แล้ววันนี้ผมก็ถามว่าอ่ะอย่างนี้ผมก็เป็นผู้พิเศษได้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมเนี่ย ไปเรียนจิตวิทยา
เออ
พี่ไปเรียนจิตวิทยาแล้วเวลาคนเข้ามาเนี่ยงั้นผมก็พูดได้ว่าอ่ะสมมติว่าเป็นพี่เกลือผมทายพี่เกลืออ่ะคนทายปกติทั่วไปทุกคนสิ่งที่อยากจะถามคือหนึ่ง จะรวยไหม ใช่ไหมพี่เกลือเรื่องเงินเรื่องทองจะรวยไหม
อืม เออ
สอง เรื่องการงานการงานหน้าที่จะได้ไหมจะได้
เออ
เลื่อนตำแหน่งไหมสาม
อืม
เรื่องความรักความรักของฉันเป็นยังไงความรักของฉันจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะมีมือที่สามไหมฉันจะมีอะไรไหมสี่เรื่องสุขภาพถูกต้องไหมพี่เกลือ
อ่า เออ
ถูกว่าฉันจะเป็นอะไรทุกวันนี้ ห้า อาจจะเป็นเรื่องของอ่ะอนาคต ถ้าสมมุติผมทายพี่เกลือถูกอะไรสักอย่างเนี่ย
แม่น
พี่เกลือเชื่อไหมล่ะ
แหมไม่ไม่ต้องไม่ต้องมึงแท้ทุกวันนี้ตัวอย่างมันมีให้เห็นมันก็จะมีหมอคนหนึ่งใช่ไหมล่ะที่ทายทุกเหตุการณ์สำคัญเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ป่ะ ใช่ ใช่ ถ้าห้าอย่างเนี่ยผมตรงพี่เกลือหรือตรงใครคนหนึ่งอ่ะเออเออใช่เออว่ะเอ้ยเอาคราวเนี้ยความเชื่อมันก็เออว่ะแม่งใช่ว่ะเออ
ก็ทายไปอ่ะ กู กูเนี่ยตามหมอดูคนหนึ่งมันเคยเห็นเขาทายยิกยิกยิกเลยอ่ะ
เออ
ทายทายสิบทายสิบผิดแปดเนี่ยถูกสองปั๊บทุกคนบอกแม่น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 
จริงจริง
แล้วก็ชอบเอาไปออกรายการไปคุยแม่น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  แม่นหาอะไรไทยสิบผิดแปด
แต่ช่วงนี้ก็เงียบนะก็อาจจะ
เหี้ยมา
อาจจะอาจจะรู้ตัว อาจจะรู้ตัว จะรู้ตัวหรือว่าแอบมองอยู่นะจ๊ะอาจจะรู้ตัว
อืม เออ
อาจจะรู้
ระวังนะช่วงเนี้ย
ใช่แต่เราต้องอย่าอย่าลืมอันนี้นะที่อาจารย์อาจารย์เอหรือเอเอออกมาเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ใจถึงนะ
อืม เอามอบตัวไงก็ไม่ก็
อย่างน้อยเขาก็ใจถึงนะอ่ะเขาพูดถึง
เอามีมีหลายคนบอกว่าเนี่ย ใครโดนเปิดก่อนนะอาจารย์อะไรนะ อาจารย์
อาจารย์เจน
เจนอาจารย์เชียง
อาจารย์เจนอาจารย์เชียงที่ยังไม่ได้
สองคนน่ะเปิดโดนเปิดก่อนแต่ยังไม่มาออกนะ
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์เอเนี่ยเอ
แต่
เนี่ยเขาออกก่อนก็ออกอย่างน้อยเขาก็โอเคอะดังตอบคำถามแรกยังโอเค
เออ อ่า ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงบอกเนี่ยฮะบอกก่อนนะเสมอว่าทุกคนที่เราพูดถึงในตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินจากศาลถือว่าเขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับ
อืม ถูกอยู่ยังบริสุทธิ์อยู่แต่ว่าเหมือนว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าถ้าคนที่ผมไปสัมภาษณ์หรืออาจารย์ที่ผมไปสัมภาษณ์ไม่ผิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะออกมาพูดรายการพี่หนุ่ม
อ่า
อืม
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าอาจารย์ตฤณโพสต์ว่าอะไรนะครับ
อืม
ในบ้านฟ้านะ
ครับ
อาจารย์ตฤณบอกว่าพระบางรูปเริ่มไหวตัวทัน
อ่า
คล้ายจะหนีและทำลายหลักฐาน
จ้ะ
หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องไปแล้วจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังนะครับแปลว่าแจ้งความแล้ว
อืม แปลว่าเรียบร้อยแล้วเอาละตอนนี้ผมบอกเลยว่าร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาว
อืม นะมัน นะ
นะร้อนร้อนหนาวหนาวนะ
นะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จีวรร้อนอ่ะจีวรไหม้ตอนเนี้ย
ปราบที่ อืม ก็ยังคงบอกรู้สึกดีนะก็มีอย่างนี้แหละคืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปรู้สึกผิดหวังหลายคนบอกโอ้ผิดหวังกับพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยไม่เห็นต้องผิดหวังเลยครับเพราะว่าสุดท้ายนะ มีมาทุกยุคทุกสมัยแหละแต่ว่าธรรมะก็ยังคงเป็นธรรมะที่สูงค่าอยู่ดีอ่ะเห็นไหม
อืม ถูกต้องยัง
ไม่มีใครทำให้ พระรัตนตรัยพระรัตนตรัยแปดเปื้อนได้หรอกก็มีแค่ตัวเขาเองอ่ะ
อืม
พระพระเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกรูปจะท่านจะต้องแบบโอ้ดีหมดเพราะว่าพระเองก็ถือว่าเป็นนักศึกษาถูกไหมเรียนรู้เรื่องธรรมะฉะนั้นมันก็มีเด็กที่ได้ท็อปห้องก็คือแน่นอนพระอรหันต์ไง
อืม อืม อืม
ถูกไหมแล้วก็มีเด็กสอบตกอ่ะ
มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้างเรื่องพูด
ก็เป็นธรรมดา ก็เป็นธรรมดาก็เป็นธรรมดา
อืม
นะครับแล้วก็อย่าอย่างแบบฟังพี่กิ๊กพูดก็ถูกต้องมากว่าอย่าไปสะใจอย่าไปแบบว่าเอ้ยโดนอะไรอย่างเงี้ยบาปไปอยู่ที่เรานะ
ใช่
เขาน่ะบาปอยู่แล้วแต่เราเราจะบาปไปด้วยไหมแค่นั้นเอง
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้กันสนั่นค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะ สิบสี่ กันยายนค่ะทางด้านอาจารย์ตินนะคะก็มีการเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะโดยมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อีกครั้งนะคะโดยได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าถ้าเราไม่บูชาตัวบุคคลเราจะไม่ผิดหวังครับผมว่าเรามีกรณีศึกษามากพอสมควรแล้วนะครับและอาจารย์ตินยังมีการโพสต์อีกครั้งว่าพระส่งทนายมาไกล่เกลี่ยหวังให้ผู้ร้องทุกข์ถอนฟ้องแต่ผิดหวังเพราะเจ้าทุกข์ไม่ขอไกล่เกลี่ยลุยกันต่อครับท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้ก็สนั่นค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องราวนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากที่อาจารย์ตฤณค่ะมีการเปิดประเด็นมาแบบนี้แล้วเนี่ยและทางด้านของคุณเกลือเองหรือว่าคุณแทคภรัณยูเองเนี่ยมีการออกมาใบ้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากใส่ใจนะคะอยากรู้ว่าพระดังรายนี้เนี่ยเป็นใครกันแน่รู้แล้วเนี่ยจะช็อกกันจริงหรือไม่ทั้งนี้นะคะมีความอัปเดตอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ